สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล มาเล่นโดนัทนะคะ นี่ โอเค ฮึบ Hi โอเค พร้อมแล้วนะคะ ไป เย้ เสร็จไปนะคะความสวัสดี Hi มาค่ะ ว้าว โอเค เห็นแดดออกนะคะ ดูเหมือนจะร้อนอุ่นๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเย็นมากประมาณสี่ สามสี่องศานะคะ นี่โค้ชโชมาเล่น โดนัทนะคะ สกีเรือไม่มีนะคะ เล่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลากมาเอง <laughs> เราก็ลากมาเองนะคะ ลากมาเก็บเองนะ เห็นไหมคะ เขาก็จะตามมา โอเค มาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าจิตใต้สำนึกหรือว่าความรู้สึกหรือจินตนาการของคุณอะมันจะจำแค่ตอนสามขวบ อายุสามขวบ เพราะฉะนั้นเด็กเขาจะไม่มีแบบว่าเอ่อความรู้สึกอะไรเลย นอกจากความสนุกมีความสุขแล้วก็อยู่กับความสุขไปตลอดนะคะ
はい、
โอเคขอบคุณค่ะ แต่ก็ก็ขอถ่ายรูปนะคะ นี่ที่นี่นะ เป็นลานสกีลานหิมะนะคะ ไกด์บอกว่าที่นี่จะมีน้ำแข็งเยอะๆอย่างเงี้ย เขาก็จะเอาไว้เป็นลานสกีลานหิมะ แล้วก็ถ้าตอนช่วงที่ไม่มีน้ำแข็งน้ำแข็งหมดนะคะ ก็จะเป็นการทำเกษตรนะคะ อยู่แถวนี้เนาะ โอเค มาถึงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้อาริกาโต โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอหยิบของก่อน สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะคุณกฤชพันธ์ โอเค เดี๋ยวขอหยิบของแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาดูวิวนะคะ โอเค ปุ๊บ โอเค อ่ะ เห็นวิวด้านหลังไหมคะ นี่นะคะ ไป เดี๋ยวโค้ชพาทัวร์ <laughs> นี่เขาก็จะมีโดนัท แล้วก็จะมีเรือตรงนี้นะคะ อ่ะ ทุกคนสามารถมีความสุขได้เลย ทุกคนสามารถคิดว่าตัวเอง คือมันไม่ต้องคิดอ่ะ รู้สึกเข้าไปจริงๆเลยนะคะ แล้วก็คือ รู้เข้าไปเลยว่าฉันอายุแค่เนี้ยสามขวบก็พอสนุกสนานไปมีความสุขเพราะอะไรเพราะว่า อารมณ์ตรงที่มีความสุขและสนุกสนานเนี่ยเป็นอารมณ์ที่คลื่นพลังงานดี เพราะฉะนั้นเก็บเฉพาะคลื่นพลังงานดีคลื่นพลังงานบวกไว้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู อ่ะเดี๋ยวกลับกล้อง <laughs> เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ฮึบ ไหนอ่ะ <laughs> ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือกับกล้องไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับให้ดูละกันใส่ถุงมืออยู่เดี๋ยวมือแข็ง โอเค อ่ะ อ่ะกดไม่ได้อ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไป ตรงนี้นะคะ เป็นลานกว้างมากเลยเห็นไหม มีแดดนะตาหยีแต่ว่าอย่างที่บอกทุกคนนะอย่างที่โค้ชเล่นโดนัทลงมาโค้ชจะบอกว่า คือวันเนี้ยเราอะสุดท้ายแล้วชีวิตเราสิ่งที่ต้องการมากที่สุดอะค่ะก็คืออะไรคือความสุขจริงไหมถ้าวันนี้คุณสามารถเนรมิตหรือคุณสามารถมีทุกอย่างได้อะสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดอะ ก็คือความสุขนี่ มีคนตั้งไว้เป็นบ้านหิมะเข้าไหมเข้าไหมเข้ามาหลบแดดด้วยกัน <laughs> เข้ามาหลบแดดด้วยกัน <laughs> โอเค <sighs> ชีวิตมันไม่ได้ยากนะคะอุ้ยน้ำหยด <laughs> น้ำแข็งละลายแดดออกแล้วน้ำแข็งละลาย <sighs> ชีวิตอะมันไม่ได้ยากมันแค่เราตัดสินใจเราอยากจะเป็นคนแบบไหนเราก็เป็นแบบนั้นเลยเราอยากจะแวดล้อมตัวเองด้วยผู้คนแบบไหนเราเลือกได้เรากำหนดชะตาชีวิตตัวเองทุกคน เป็นคนที่สามารถมีความสุขได้โดยปราศจากความกังวลปราศจากความสงสัยหรือปราศจาก การลังเลอะไรใดๆทั้งสิ้น โค้ชเองเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่หลายคนก็บอกใช่ไหมคะว่า ชอบมากเวลาโค้ชโอหัวเราะคือหัวเราะอร่อยขำและมีความสุขคือมันมาจากข้างในค่ะมันมาจากโลกภายในอย่างที่บอกวันนี้ คุณ สามารถตัดสินใจได้คุณอยากหัวเราะก็หัวเราะเลยคุณอยากยิ้มคุณก็ยิ้มเลยคุณอยากมีความสุขคุณก็ทำไปเลยค่ะ เพราะ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการแท้ที่สุดแล้วไม่ว่าวันนี้คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยหรือมีทรัพย์สินมากมายเท่าไหร่ สุดท้ายปลายทางทุกคนก็ต้องการแค่คำเดียวคือความสุข และความสุขมันอยู่ในใจทุกคนเสมอนะคะใช่ค่ะความสุขอยู่ที่เราน้องหนิงบอกนะคะ อยากให้ดูอ่ะอยากให้ดูภูเขาด้านหลังสวยไหมคะ สวยมากเลย ดูดิ สวยมากเลยนะ โอ้โห สวยมากเลยอะยอมหน้ายอมหน้ามืดแป๊บหนึ่ง <laughs> กลับกล้องไม่ได้ ดูบ้านด้านหลังดิโคตรสวยเลยอะ แล้วก็ตรงเนี้ย ต้นไม้เนี่ยสวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้รับได้มาด้วยกันแบบนี้ อยู่ด้วยกันแบบนี้ อยู่กับความสุขค่ะ ความสุขเป็นคลื่นพลังงานหนึ่งที่ ทำให้เราอ่ะเบิกบาน อิ่มเอม รู้สึกถึงความมั่งคั่ง เพิ่มพูนอุดมสมบูรณ์ ฉะนั้น จงมีความสุขเดี๋ยวนี้ Be happy now อ่ะ เดี๋ยวพาเดินอีก เดินชมอีก วันนี้วันที่สองแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งทานปิ้งย่าง โอ้โห หมูก็อร่อยไม่แพ้เกาหลีเหมือนกันนะ ที่ญี่ปุ่นน่ะ แล้วจะบอกว่าถ้าทุกคนมีโอกาสนะคะ ได้ใช้ชีวิตหรือได้ท่องเที่ยวหรือมีโอกาสเข้ามาแล้วอ่ะ คุณจะทำอะไรอ่ะ ตัดสินใจทำไปเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย หรือไม่ต้องคิดว่ามันจะดีไหม เพราะท้ายที่สุดแล้วนะคะ <laughs> น้ำแข็ง เดินแบบว่าอยู่ในน้ำแข็งยวบยวบยวบเลยนะ แต่ว่า <laughs> ไม่กินนะ ไม่ได้เอาน้ำแดงมานะจ๊ะ ไม่ได้ดราม่า <laughs> แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ คือทุกคนน่ะสามารถเป็นคนที่ตัวเองต้องการเป็นได้เลย เนาะ โอเค ป่าหรอก จะหาที่วางกระเป๋า โอ้ my god น้ำแข็งแบบว่า ดูดิ ดูขาโค้ชสิ ขาที่เหยียบลงไปในน้ำแข็ง โอ้ my god โอเค เห็นไหม มันมีความสุขอ่ะ มันง่ายแค่นี้เองนะคะ มันง่ายมากๆเลย โอเค อ่ะ สดชื่นมาก อากาศก็ประมาณสาม สาม สามถึงสี่องศานะคะ ขำขำนะคะ โอเค น้ำแข็งยังติดผมเลย โอเคค่ะ วันนี้ อยากจะบอกทุกๆคนจริงๆอ่ะ ด้วยความรักแล้วก็ด้วยหัวใจอ่ะนะคะ ทุกคนเลยที่เป็นแฟนเพจโค้ชโอนะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชนะ เดี๋ยว กำลัง <laughs> เหยียบไปในน้ำแข็งแล้วก็ขำ <laughs> แสงมันไม่ได้เดี๋ยว โอเค อ่ะ อืม ดีมากเลยอากาศ อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ค่ะว่า รักอะรักทุกคนนะคะ ที่เป็นแฟนเพจโค้ชโอ ถึงแม้เราจะเจอกันแล้ว เจอตัวเป็นๆหรือยังไม่เจอกันก็ไม่เป็นไร แต่ว่า โค้ชพร้อมที่ จะส่งต่อทุกบทเรียนนะคะ อย่างเมื่อเช้าเนาะไปที่ปราสาท ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดู live ได้นะคะ ไป ไปที่ปราสาทก็คือ เออเป็น ปราสาทแล้วก็เป็นเหมือนราชวังอ่ะเป็นของราชวังนะคะแล้วก็ เออเราได้ <laughs> เราได้บทเรียนบทเรียนหนึ่งนะคะก็คือครูเอก coaching กันในวังเลยอะผมมีความสุขอะแค่โค้ชเดินเข้าปราสาทเดินเข้าวังก็รู้สึกแล้วว่าอิ่มเอมรู้สึกถึงว่าเฮ้ยเราเหมือนเป็นแบบควีนอะเป็นราชินีอะเนี่ยวันเนี้ยชีวิตของทุกคนนะคะทุกคนสามารถ ออกแบบชีวิตตัวเองได้ทุกคนสามารถเป็นคนที่มีความสุขได้เลยทันทีเพราะฉะนั้น คนมาเล่นหิมะสนุกสนุกก็เอาบรรยากาศเอาเอาทุกอย่างที่โค้ชเสพอะ ส่งต่อให้ทุกคนได้เสพด้วยกันด้วย ดีไหมดีไหมคะแล้วเดี๋ยว ถ้าคืนนี้นะคะก็จะมี แบ่งปันแล้วก็ส่งต่อเนาะ อีกหลายๆบทเรียนเลยนะคะโอเคไหมนะ มีความสุขจังเลย เย้แล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์โค้ชโอน่ารักขอบคุณมากค่ะ โอเค ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน live หน้านะคะ อ่ะ ดูสิว่าจะกลับกล้องได้อีกรอบหนึ่งไหม อุ้ย มือไม่โดน อ่าได้แล้วนี่ รอบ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 ๆที่เล่นโดนัทเนี่ยค่ะสกี ก็คือจะเป็นแบบนี้ โหดูดิ เห็นภูเขาไหมอะสวยมากเลยเนาะ รอบๆก็จะเป็นภูเขาหมดเลยแล้วดูต้นไม้นะคะ โอ้ อันนี้ก็คือจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะ อืม นี่นะคะ เมื่อกี้ไปเล่นมาก็คือลงมาจากตรงนั้น สวยมากเลย กลับกล้อง กลับได้ไหม <laughs> โอเค แล้ว เดี๋ยวคืนนี้นะคะโค้ชโอจะมา live อีกรอบหนึ่งนะคะ จะมาบอก เคล็ดลับดีๆ ความลับที่ หลายๆคนนำไปใช้ได้ ความลับที่มันไม่ลับนะคะ แล้วก็มีความสุขกันเดี๋ยวนี้เลยนะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ใน live หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดไม่ได้